สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดถั่ว โอ้โห ถั่วจะบวมซะหมดแล้ว โอ้โห ตายจริงเพลี้ย มาฉีดน้ำหมักเข้าไว้แล้วยังไม่หมดอีกนะเนี่ย โห อะไรจะเยอะขนาดนี้ นี่ ขนาดฉีดน้ำหมักไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห นี่ วันนั้นมายังมืดอยู่เนาะนี่ เต็มเลย นี่ค่ะ โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวต้องมาตัดผักกันก่อนนะคะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ถั่วฝักยาว ฝักอวบอวบพันนี้ ฝักจะออกสีขาวๆนะคะ จะไม่เขียวปีนะคะ นี่ค่ะ ว้าว เยอะเลย นี่ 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 โห จะน่วมซะแล้วสิ เนาะ นี่ ฝักก็พอใช้ได้ ผัดใส่หมูสามชั้นนี่มะระของบ้านไร่วังพยอมนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ตะล่องต่องแหล่งเลย เอาทำไมเถานี้เหี่ยวขาดเลย เริ่มติดลูกแล้วนะคะมะละมะละ นี่ นี่ค่ะ ว้าวว้าวนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลูกยาวมาก ยาวเป็นคืบเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ กำลังออกนะคะ นี่ อันนี้ก็กินได้แล้วนะคะ แต่จะรอให้ใหญ่อีกนิดนึง นี่ค่ะ โอ้ย ดีใจมาก ดีใจแล้วมีความสุขที่สุดเลย นี่ยังมีลูกเล็กๆอยู่นะคะ นี่ข้างบนก็มี ลูกยังเล็กอยู่นี่ โอ้ยดีใจมากนี่ค่ะ นี่ โอ้ยดีใจดีใจถั่วก็เยอะ มะระก็แยะ ฟักทองก็มีนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้น่ากลัวสองกิโลกว่าๆนี่ค่ะ นี่คือถั่วฝักยาวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ โอ้ได้กำปิบๆเลยนะคะ ฝักอวบๆแบบนี้นะคะ ผัดกับหมูสามชั้น หรือว่าต้มจิ้มน้ำปลาร้านะคะ อร่อยมากนะคะ เดินมาตัดถั่ว พอมาถึงตรงนี้มาเจอ ดอกชมจันทร์ครุครุขาวๆแบบนี้นะคะ ทั้งหอมทั้งสวยนะคะ กลิ่นหอมชื่นใจนะคะ พาร่างกายเราสดชื่นมากๆเลยนะคะ กับดอกไม้หอมๆนะคะ ดอกไม้หอมกินได้นะคะ นี่คือดอกชมจันทร์นะคะ ก็จะมีขาวครุๆถ้าเราไม่เก็บนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะ ต้องรอเช้านะคะ เช้ามืดนะคะ ดอกหอมชื่นใจมากนะคะ นี่คือความสุขของคนปลูกผักนะคะ อันนี้ก็มาเก็บผักในสวนคุณตานะคะ ก็จะเก็บถั่วกับดอกชมจันทร์นะคะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์ของชมจันทร์นะคะ ก็เก็บไว้ เดี๋ยวจะเอาไปหยด <coughs> ที่บ้านบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเม็ดพันธุ์ไปขวาก ยาย ที่ว่าอายุแปดสิบแปดนะคะ เมื่อเช้ายังโทรมาคุยอยู่ มาถามบ้านไร่วังพยอมว่าไปวัดหรือเปล่า ก็บอกว่าไป ก็เดี๋ยวจะ เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็เก็บผักไปให้ยายด้วย มะระลูกยังไม่ใหญ่เลยยังไม่เก็บ เก็บแต่ถั่ว วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา เก็บผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ